สวัสดีครับลูกค้าครับ วันนี้ได้มาอีกคันครับ Suzuki Swift นะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับนะ สวยๆแบบนี้ฉ่ำๆแบบนี้ปี 2020 ครับรถสวยพร้อมใช้นะลูกค้าดูก่อนครับสภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับ ห้องโดยสารกว้างมากเป็น 5 ประตูนะครับตัวนี้คล้ายๆแจ๊สอะสวยจริงๆเบาะยังไม่ช้ำเลยนะครับ พวงมาลัยยังไม่ช้ำ นะ หัวเกียร์ไม่ช้ำเป็นเกียร์ออโต้นะลูกค้ารถสวยๆจริงๆเดี๋ยวไปดูรอบนอกกัน เดิมๆทั้งคันครับวิ่ง 70,000 โลแท้นะคันนี้ สวยครับตะเข็บเดิมในเดิมนะผิวพรรณดีครับคันนี้ สวยเนี่ยลูกค้าดูได้แม็กด้วยนะ ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ 325,000 บาทครับปี 2020 Suzuki Swift นะลูกค้าตัวนี้ รถเดิมๆสีไม่ต้องทำครับเพิ่งได้เข้ามาครับวันนี้ นะ สวยๆ เดิมๆลูกค้า สวยพร้อมใช้เลยคันนี้สะอาดสะอ้านครับ มือเดียว ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับคันนี้รถสวยจริงๆเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน ขออนุญาตนะครับ นี่ลูกค้าเดิม สวยนะแก้มซ้ายขวาเดิมฝากระโปรงเดิมนะลูกค้าสวยมากๆคันนี้วิ่ง 70,000 โลแท้นะใครสนใจก็โทรได้ครับ 0906247414 นะครับ ปี 2020 นะลูกค้ารถสวยจริงๆคันนี้ พร้อมใช้เลยครับคันนี้ เดิมๆทั้งคัน สนใจโทรได้นะครับ 0906247414 ทักมาครับลูกค้าตัวนี้ราคาเราคุยกันได้นะทำราคาโปรอยู่ หวานเจี๊ยบสวัสดีครับ